สวัสดีครับทุกคนมาพบกับผมช่อง DeDukDik Channel วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวให้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับ
It's the motherfucking Eagle Double.
ผมชื่อนายวิสุทธิ์สุติราช ชื่อเล่นชื่อนุก อายุ 22 ปี เกิดวันที่ 11 เดือน 11 2541 หนังที่ผมชอบดูแนว horror comedy action slasher อะไรพวกนี้ครับ ผมชอบเล่นเกมแนว Open World MOBA และ FPS เพลงที่ผมชอบฟัง ผมชอบฟังเพลงแนว Hip Hop และแรปเปอร์ อาหารที่ผมชอบ ผมชอบหมูกรอบ ข้าวขาหมู ข้าวมันไก่ กีฬาที่ผมชอบเล่นบาสเกตบอล แต่ว่าตอนนี้ผมไม่ได้เล่นบาสเกตบอลมาตั้งนานแล้ว ตอนนี้ผมหันมาเล่นฟิตเนสนะครับผม ก็คือ weight training มันถือว่าเป็นกีฬาได้หรือเปล่า ตอนนี้ผมทำช่อง YouTube อยู่ทั้งหมด 2 ช่องนะครับผม ก็ช่องแรกเลยเป็นช่องนี้นะครับ ช่อง DeDukDik Channel และอีกช่องหนึ่งเป็นช่อง DeDukDik Hothead ที่เกี่ยวกับการเล่นเกมโดยเฉพาะเลยนะครับ เกี่ยวกับพวกเกม สามารถติดตามผมได้อีกช่องทางหนึ่งก็คือช่อง Facebook Fanpage นะครับผม ก็ Facebook Fanpage เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 2 แฟนเพจด้วยกัน ก็แฟนเพจแรกเลย DukDik Channel กับ DukDik Hothead สุดท้ายนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกัน ฝากกดไลค์และกด Subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย